สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นสรุปลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ก่อนมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ สูตรงวดนี้หลุดนะคะ จากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนนะคะ งวดนี้บนมันออก แปดศูนย์ ส่วนล่างมันออก หนึ่งสี่ นะคะ ผิดเนาะ แอดเน้นให้ สามเก้า สี่เก้า สามหนึ่ง สี่หนึ่ง มันก็ดันไปออกข้างล่างนะคะ ส่วนบนก็ ศูนย์ กับ หนึ่ง ก็ไปออก ก็มาออก แปดศูนย์ บนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ตอนแรกแอดบอกว่าถ้าใครชอบเลขแปดก็จับเลขแปดอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าจับเลขแปดอีกตัวหนึ่งได้โต๊ดนะคะ มันเยอะเนาะ แอดก็เลยไม่กล้าให้เนาะงวดนี้ ไม่กล้าเขียนเยอะนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขียนเยอะแล้วมันไม่เข้า แอดว่ามันจะหมดเยอะนะคะ แอดก็เลยไม่เขียนให้เนาะ เอามาดูของงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ต่อนะคะหลักสิบล่างนะคะ ได้เจ็ด เก้า ศูนย์ งวดที่แล้วแอดเน้นหลักสิบให้เลขศูนย์กับเลขเก้านะคะ แต่เด่นมากที่สุดหลักสิบก็คือเลขเก้านะคะ แล้วก็รองก็คือเลขหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดจับคู่ให้นะคะ เจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ ชนที่เจ็ดกับหนึ่งเนาะ สองตัว แล้วก็ เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าหนึ่งนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง ตัวเน้นนะคะ เน้นหลักหน่วยสองตัวก็คือ สี่กับหกนะคะ เน้นมากที่สุดก็คือเลขหกนะคะ รองก็คือเลขสี่เนาะ แล้วก็เผื่ออีกตัวหนึ่งก็คือเลขเจ็ดนะคะ เด่นหลักสิบนะคะ เด่นที่เก้ากับหนึ่งนะคะ มันอาจจะมาซ้ำนะคะ หนึ่งสี่ หลักสิบล่าง หลักหน่วย น่าจะเป็นเก้ากับหนึ่งนะคะ หลักสิบ ตัวเน้นให้นะคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้เนาะ เน้น เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด นะคะ แล้วก็ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เห็นไหมคะ เล็กไปปะ อ่ะ ได้แล้วเนาะ ถ้ารองก็คือเลขเจ็ดนะคะ แต่เด่นมากที่สุดหลักหน่วยน่าจะเป็นที่เลขหกกับเลขสี่ มาดูเลขบนนะคะ ทีนี้ บนของสามชุดเนี้ยมันชนที่ เห็นไหมคะ อันนี้มันชนที่สาม สี่ หก อันนี้เป็นสูตรเดียวกัน แต่ว่า แต่หลักหน่วยสูตรนี้ไม่ชนกัน เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หลักนี้สูตรนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น แอดจะเอาหลักสิบเป็นเลข เดี๋ยวขอคิดนิดนึง มันมากลับกันนะเนาะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ๋อ งวดนี้นะคะมันชนกันที่ศูนย์เนาะเลขบนเนาะ แอดขอเปลี่ยนกลับนะคะจากเป็น ศูนย์หนึ่งสองสาม เก้า หกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสองสาม อืม งวดนี้บนเล่นยากนะ อืม เอาศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ก็จะจับคู่ได้เนาะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะคะ บนก็เด่นหลักหก หกนะคะ บนเด่นหกที่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับเลขของล่างนะ งวดนี้บนกับล่างนะคะ เด่นหลักหน่วยเหมือนกันนะคะ หก แล้วก็เด่นที่ เด่นที่หกกับเจ็ดนะคะ บน หกกับเจ็ด ส่วนหลักสิบก็ศูนย์กับสามเนาะ แต่มันอาจจะหลุดได้นะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็จะเอาให้สองตัวนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเลขเก้า งวดนี้แปดไม่เด่นนะคะ อืม อืม ส่วนหลักสิบ เดี๋ยวแอดขอเช็ค อ๋อหลักหน่วย หกกับเจ็ดเด่นมากที่สุดหลักหน่วย ถ้าตัวเน้นนะคะ เน้นสามตัวก็จะมี สี่ ศูนย์หก สี่หนึ่งหก สี่สองหก แล้วก็ สี่สามหก เห็นไหมคะ หก ศูนย์หก หกหนึ่งหก หกสองหก หก สามหก เอาแค่นี้พอ เลขวิ่ง วิ่งล่างนะคะ แอดขอเน้นเป็นหลักสิบก็แล้วกันนะคะ เก้ากับหนึ่ง โอ้ ไม่เห็นเนาะ ย่อนิดนึง ส่วนบน แอดขอเน้นเป็นหลัก หน่วยนะคะ วิ่งบนนะคะ เป็น เอาหกกับเจ็ดก็แล้วกันเนาะ วิ่งบนหกกับเจ็ดนะคะ แอดเขียนผิด เป็นวิ่ง วิ่งนะคะ วิ่งบน หรือใครจะวิ่งบนล่างตัวเดียวก็ได้นะคะ ก็คือเลขหก กับเลขสี่นะคะ อ่ะ เห็นนะคะ เดี๋ยวแอด ให้ดูนะคะ ย่ออีกนิดนึงเนาะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ